ครับเดี๋ยวขอไม้ขอสักไม้พี่เดี๋ยว โอ้โหแม่งเบรกไม่ตั้งเลยลืม <laughs> มานี่ตัวที่10 13 12นะโอ้โหเลยแล้ว
โกบอยครับนี่ครับ มา <laughs> โอเคเลยครับ
ตกยังไงปลาก็กัดครับ ดูเด็กขนาดปลาจีนกัดเต็มปากเลย
ปลาจีนนะปลาจีนนะโอ้ ยปลายางครับวันนี้ โอเคเลยครับ สวัสดีครับผมก็กลับสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องนักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่บ่อบ้านกรูเหมือนเดิมนะครับวันนี้ โอ้โหน่าจะกระหน่ำหนักนะครับฝนทางขับรถมาก็น้ำท่วมนะครับวันนี้ น้ำเข้าถนนเลย นี่ครับบรรยากาศ นี่โอ้โห โอเคครับเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ใช้เหยื่อเหมือนเดิมครับพวก OSP พวกป๊อปนี่ครับวันนี้ พอดีได้กล่องใหม่ครับไปขุดเจอที่บ้าน แล้วก็ OSP ครับสีดำเหมือนเดิมวันนี้เพิ่มเติมคือ ใส่พวกเป็นขนนกผู้ครับอยู่ข้างเบ็ดท้ายครับเบ็ดท้ายเลยตัวนี้ นี่เบ็ดตัว แล้วก็ นี่ครับ popper ได้มาใหม่ครับตัวนี้ เนี่ยเอามาลองดูครับวันนี้ ส่วนตรงนี้ครับเบ็ด3ทางเขาเปลี่ยนเลยครับเป็นเบอร์4แล้วนะครับ รอบที่แล้วเป็นเบอร์6กัดพลาดบ่อยครับรอบนี้ หวังว่าคงจะไม่น่าพลาดนะครับวันนี้ ส่วนปลั๊กก็เหมือนเดิมครับ ชุดเดิมเลยแต่จะมีเพิ่มเติมตัวนี้ เชอรี่บัตนะครับตัวนี้ SR 90 SS นะครับรหัส SS นี่ครับ เอาไว้กอครับตัวนี้เป็นตัวจมนะครับเชอรี่จมเอาไว้ slow sink เอาไว้กอครับเห็นน้ำหมูเขากอกินดีมากครับ ประมาณนี้ครับ นี่ผมมี2ตัว เนี่ย2ตัวนี่ตัวหนึ่งเหมือนกัน SR 90 SS แล้วก็มี โฮลี่แท็บครับนี่ครับยับเลยครับรอยกัด ก็กัดดีครับตัวนี้ พวกลิปเลดก็จะมีนี่ครับโยโย่ ตัวนี้70เซนครับ70มิลครับโทษทีครับ7เซน นี่ครับ นี่ JR ครับ popper มาลอง ไม่มั่นใจว่าจะกินหรือเปล่านะครับวันนี้เพราะว่าฝนตกหนักมากครับ ไม่มั่นใจว่าผิวน้ำจะเป็นยังไงครับวันนี้เดี๋ยวรอชมแล้วกันครับโอเคครับ
พร้อมยัง
พร้อมครับผม
ไม่ต้องเอาขึ้นมาเยอะนะ พร้อมมาเริ่มครับ
กัดดีกันเลย2ตัวเลย นั่นแหละจะกินตรงนั้นแหละ โอ้ย อะไรตรงนี้ มีปลาไหมเนี่ย อะไรวะ กัดไม่ติดกัดไม่โดนตัวเลยนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวเล็กลงแล้วเนี่ยตัวใหญ่ไม่โดนตัวเลย
เอ็งข้อรอสายวิ่งเลยเมื่อกี้
ไม่ใช่ต้องลดขนาด สองรอบป่ะเนี่ย
เอาพร้อมแล้ว ใจเย็นใจเย็นปลาอยู่นี่ เอาพร้อมแล้วหัว
เออ ครับเดี๋ยวขอไม้ขอสักไม้พี่เดี๋ยว โอ้โหแม่งเบรกไม่ตั้งเลย ลืม ตัวแรกนะ อย่าหลุดนะน้อง อย่าหลุดนะจ๊ะ โอ้โห
<laughs>
ซ้ายนะครับโทษนะ ปลาแรงเลย มาตัวที่สอง กลับมา แม่งวิ่งย้อนด้วย โอ้โหโอ้โหโอ้โห วิ่งย้อนแล้วยัง อุ้ย โอ้โหดูไซส์ดิโอ้โหยังใหญ่อะ ตามมาหน้าเลย โอ้โหแม่งแรงโคตรดีเลยหลังเกี่ยวหลังด้วย สวิงไหนไม่นุ่ม เฮ้ย หลังเลย ครับผม ตามมาใกล้เลย เชอรี่นี่
มันเดินยามานี่มันเดินกันพันเลยอ่ะ
ไหนมดอ่ะ นี่กออยู่ข้างกันนะเดี๋ยวดู เฮ้ย ลองนี่ดีกว่าพี่ เอาใส่มุดดินหน่อย ลืมเลยเนี่ยมี โทษนะอ่ะ โทษ
ตีนก็หลุดอะไร3ตัวอย่างนั้นน่ะ
ได้แล้วจริงด้วยกินแอคนี้เอง ที่ผมซื้อให้พี่เนี่ย ว่าแล้วมันกินตัวนี้แน่นอนเลย
ตัวไหนอะ
ไอตัวที่ผมซื้อให้พี่อะที่
ที่ดำ
Shopee อะสีฟ้าๆน่ะ เออ โอเคว่าแล้ว ไม้เดียวรู้เรื่องเลย มา
ไหนครับ ครับพี่ ขอบคุณครับพี่ตุ่นพี่ ขอก็ได้วะ ยกแล้วไม่ฉุย
หลุดอย่างเดียวเลย
แม่งไซส์ยังใหญ่เลย
ท็อปได้แต่ตัวใหญ่วะ
คือตัวเล็กอยู่2ตัวผม
ไม่ตรง
เอาท็อปรูดิง
ไม่หรอกคนเจ๋งไม่เคยโดนปลาน้ำ เจ๋งก็ไม่รู้อะไรมันแรงดีไม่ดี
<laughs>
ว่าเขาอ่อนกระบอก
โอ้ยหลุด
ของหวานเลย
เล่นเบาเลยนะ
เอ๊ะผมหลุดหมดเลย
หมิ่นเลยเห็นแล้วมันติดขอเดียวเอง
แม่งแล้วมันกินหนึ่งตบทีหนึ่ง
เดี๋ยวเขาเต็มทุกตัว
นี่ก็สายโหดเขาขี้หมึกป้ายมือมา
น้องไก่ดิครับรออะไร รวยยับแล้วคนเดียว
โอ้โหเป็นไงเป็น10แล้วมั้งเนี่ย
ซื้อเหยื่อเขาแล้วก็อาทิตย์หน้ามันไม่กินแล้ว กินอาทิตย์เดียวเนี่ย เขาก็เปลี่ยนสีอีก
เปลี่ยนรุ่น
เปลี่ยนรุ่นอีก
เปลี่ยนรุ่น
หลอกปลาไปเรื่อยเราจนล้นกล่องแล้วเนี่ยเหยื่อ
โอ้โหตามมาใกล้เลย ตัวเดิมหมดเนี่ย อย่านะจ๊ะ โอ้โห size mini เลยตัวนี้ แม่งดูดเข้าคอ
กี่ปีเนี่ย
ครับผม ไม่ใช่ไอ้อะไรวะ ไอ้ดามิกินะครับ100 กว่าบาท
คน
กินคนเดียว
ทำไม
เหยื่อไม่อร่อยก็ไม่กิน
น้อย
เหยื่อไม่อร่อยก็ไม่กิน
อย่างเดียว
เดี๋ยวกินไม่อร่อยหรอก
อย่าดูแต่ตอนวัด <laughs> ดูปลาในกระชัง
อย่าให้หลุดนะมึงหลุดนะ ครับผม นะหนุ่มนะสายพัน โอเคมาแล้วนะ โทษนะครับ
ปลาท็อปโดนสาย
โดนสาย
โอ้โหแล้วก็ตกใจเลย
โอ้โหแม่งแรงว่ะป่า
ตามแรงที่ ตัดไหม
ไม่ได้ไม่ได้
แต่ที่เหมือนปลาเอา
ตัวตบคู่ผมว่ะ มาอีกอะ นี่บันเทิงแล้ววันนี้
ไม่
หลุด
ถุย
นี่ไง
ต้อง
เต็มนะ
เป็นปลา
กด
เอากัด
ไม่มีหลุดเลยมีหลุดตัวนี้ตัวเดียวเลย
จริงดิ นี่100%เลยเนี่ย
100%
นะบอกนะว่าห้ามตก
ตัวเมื่อกี้เหลือ90เลย
ผมไม่เหลือเลยเหลือ80เลยเนี่ย เหลือ70เองหลุดยับเลย จะบอยทันด้วยว่ะ
กินไก่เถอะนู่นต้องไปไกลแล้ว
มันไปท่องยุทธจักรแล้วฝั่งนู้นแล้วไปไหน
ไปผมเบื่อนะไปแล้วหนีแล้วไปหาปลาจะ กอแถวนู้นดีกว่า
นี่แม็กมาไหนไม่เห็นเลยเนี่ย โอเคเห็นแม็กไหม
กระแตหรือเปล่า
บอกฝากซื้อไอ้ไมโครจิกหายเลยเงียบเลย
ฝากซื้อไมโครจิกไว้
2 อาทิตย์แล้วเนี่ย เดือดรัวเลยเนี่ย
โจดูเยอะว่ะ ปล่อยเขาวันของเขาว่ะ
ก็ดีเลย ก็ดีเลยครับผม กาเลนไม่เอา ก็ดี โอ้โหโคตรฟิตเลยป่า โอ้ย โหติดมิน โอ้โห ตายแล้ว นู่น โอเคมานี่โอเค เห็นนะ นี่ครับกดค้างคู่ครับนะครับน้าอ้นนะครับนี่มากับลูกเลย โอ้โหตัวยังใหญ่แหละ หัวโตเลย body shot เลย ช็อตพอดี แม่งสุดจริง ติดคู่เลย ดูนี่หลุดบ้างนี่ นั่นน่ะอุ้ยเกือบแล้ว โอ้โห แหมย้อนเลยนะ <laughs> แม่ย้อนเลย โอ้ย ไม่ลอยเลยแรง โอ้โห กินโคตรแรงเลย อะไรนะโทษนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดนึง ไม่หมดแรงหมด หมดละโอ้โหกว่าจะแรงจะหมดอ่ะ ขอบคุณครับผมขอบคุณมากเลยโหมันใหญ่นะ วันนี้ไซส์ใหญ่จริง โอ้โหว่าแล้วมันใหญ่ว่ะตัวมัน นี่ครับโอ้โห ใหญ่ไซส์ใหญ่มากนะบอลลงวันนี้ โอ้โหนี่ มิดคอเลยเนี่ย นี่กระดีครับกระดีน่ารักนะนี่โอเคครับตัวที่9ละ ตัวที่9ละ โอ้โหบอยแต่ตัวมันใหญ่ยิ่งหายเลย ว่าแล้วมาอัดมันแมลงปลายเนี่ย เอ้า เหี้ยเรา
กินจริงจังเลยพี่
ไม่สะดุ้งเลยตามมา ว่าอะไร แม่งกินจริงกอ โอ้โหโอ้โหโทษนะครับผม โอ้โหแมลงใกล้ๆเลย ได้อยู่อะไร โอ้ย โอเคโอ้โหมินเลย โอ้โห เออ
ได้ยิ้มเลย
เนี่ย
สายยางเว้ย
ปลากอตัวแรกเลยเนี่ยโอ้โหไม่เคยกอได้เลย
ขอบคุณครับ
โอ้โห
ปลาเขา
โหหอยเต็มปากเลยมีแต่หอย
ฝากมา
นี่ครับปลายาง กอได้ตัวแรกเลยเนี่ย อยู่ข้างเขาเขากอไม่กินโมโหเลย ต้องเดินหนี ต้องออกแล้วไม่ได้เราไปอยู่แล้ว ฝั่งนู้น เขากอกินกันแถวเลย เดี๋ยว เปลี่ยนคันกัน อะไรวะผมเบื่ออะไรบ่อเนี่ยมันกอกินเนี่ย ไปต้องไปบ่อที่ไม่กอกินอ่ะจะชอบอย่างนั้น
มันก็ต้องมีมั่งโมเมนต์กอ
ไม่เอาไม่กอละเลิกกอ แล้ว
เราจะไปฝืน
มานี่ที่
เราจะไปฝืนมันไม่ได้นะ
ไม่ฝืน
ปลาใหญ่
ไอ้บ่อนี้บ่อนี้อย่างเดียวบ่ออื่นมันไม่ได้ไง ที่กินกอ
นับโอ้โหเล่นมือเปลี่ยนดิหายไปเลยอ่ะ
เราไม่ชอบเอาถือ ไซส์ใหญ่จัง <laughs> ไซส์ใหญ่จัง
ลอง
เนี่ยเอามาโชว์ดิเนี่ยโชว์ โชว์หน่อย มานี่ตัวที่10 13
12ครับ
12นะโอ้โหดีรวยละ จันหนุ่มนี่รวยแล้ววันนี้ เฮ้ยเข้าเลย โดนตัวปลาจริงเว้ย
ปลาอะไรวะ
อันนี้เปล่า
นิ่งแล้ว
ลองลอยไปดิลอยเยอะลอยปั่นลอยนี่
พี่ตักนี่ท็อป
ปลานิลป่ะหรือกระพง กระพง กระพงกระพงเดี๋ยวแป๊บนึงกำลังกอเก็บเนี่ยตีไกลด้วย
เฮ้ยกัดอยู่แค่นี้นี่
ไม่ผมมาตีไกลด้วยไง
ทำไมมันอ่อนแรงเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ยไม่ใช่ปลาจีน
โอ้แม่งดึงยกเขาเลย
เต็มปากเลย
โอ้ยเดี๋ยวถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
เนี่ยดูดิเอา
เฮ้ยบอยเดี๋ยวถ่ายหน่อยเดี๋ยว
เนี่ยเต็มปากเลยเนี่ย
บอยเดี๋ยวถ่ายหน่อย นี่ครับ ร้อยโอ้ยเฮ้ยสะบัดตัวออกอีก โอ้โหโดดออกอีก นี่ฮะ
กัดเต็มปากเลยอ่ะ โอ้จะมีไข่นะขอนะบอลนั่นเนี่ย
โอ้ดูสไลด์ป่ะ โอ้ง้างแล้วมันเบ็ดง้างเลย ไม่เยอะสะเบ็ดง้างนะ
เหมือน
ครีมดัดหน่อย ว่ายกดิโชว์ดิ ได้ถ่ายรูปด้วยวิดีโอด้วยฮะ
อุ้ย เอาละ อายเขาวะเนี่ย
มา นี่ครับ โบบอยครับนี่ครับมา <laughs> โอเคเลยครับ
ตกยังไงปลาก็กัดครับดูดิขนาดปลาจีนกัดเต็มปาก้เลย
ปลาจีนนะปลาจีนนะโอ ยปลายางจริงวันนี้ โอเคเดี๋ยวครับ โอเคครับวันนี้ก็ช่วงเย็นแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ได้ทั้งหมด10ตัวนะครับวันนี้ ก็พี่หนุ่มครับได้กี่ตัวครับวันนี้
16 ตัวครับ
โอ้โหวันนี้พี่หนุ่มอย่างนี้นะครับวันนี้เยี่ยมเลย
โอเคอยู่ครับวันนี้
โอ้โหกอกินทั้งวันเลยครับวันนี้ปลาดุมาก
ปลาดุมากคนน้อย
จังหวะคนน้อยพอดีเลยนะครับวันนี้
หวานเจี๊ยบเลย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับในช่องนะครับบูรพาแพ้ทีวีด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเพื่อนใหม่นะครับ
สวัสดีครับ